สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินหมูกระทะนำกัน
อืม มาเตอ
สวัสดีฐานผู้ซุ่มเลย
ถึงยังจานถึงเงินสบายดีโอ้
มาเด้อไปกินน้ำกันเด้อ
สวัสดี
กินกินแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งดู
เสียอีกแล้วเนี่ยมันเสีย
พ่อๆกับแม่น้องหนุ่ยพี่น้องเหือซาดีนะ
ข้าวเอาลงเลยนะ
อยู่ในซ่องหนุ่ยซาลาวพี่น้อง
มันใหม่บ่เลยมันใหม่สิ
กินดาดพี่น้องดาดหมูหลายคนอยู่
หมูจุ่มพี่น้อง
น้องหนุ่ยกับแม่ใหญ่
โอ้ยเสร็จมาทันได้ซุกเลย
มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
อาจจะมีท้องแล้วเนาะ
ยืนเขาแล้ว
มาอีก
เออมันอยู่แล้วไหม
อยากเด้อน้ำมันเกลือมาอีกหนึ่งเด้อ
ผมมาน้องหนุ่ยกับป้าดบืน
ไหลลงเลยฮะเอาเลย
มาหน่อยพี่น้อง
บไดิบไดิป้อนข่าวมาจากเมื่อเช้า
มามามากินนำกันพี่น้องกำลัง
หมูนะ
กำลังแสบกำลังนัว
อามาที่พิจิแช่หน้าแม่นก็บอก
เอาเสได้ได้เอือบได้แล้วบ่แม่นบ่
เท่ คาทงยางไว้หน้าเขา
หมดเลยก็นะแต่อีบักส่งเอาเขาสองที
ยินไว้อีแค่ส่วนคเดียว
ก็เดี๋ยวขึ้นติ
ไม่ใหญ่เร่งเครื่อง
วิเอาบ่วงมาให้เอื้อนนะคะตามหน่อยบ่วง
ดูผมมีน้ำแข็งช่องผิดไป
ว้ายบ่มีกับเกียร์มัน
มันแกงมันแกงไว้แท้
ที่แข็งมันแต่มันเขาพุ่น
นี่เอามาให้กูนั่งบวง
เอาอีน่ากับบ่ได้บ่วง
บ่ว่าเขาบริเคนน้ำเพิ่งเนาะเคนน้อยๆเองเนาะ
จับหมุน
มามาพี่น้อง
เพิ่งเอาลงน้ำเบิดแหละโอ้ยกินยังบ่เบิดจับ
ได้ยินเสียงเบาวีดูดจูดๆพี่น้องเลย
เอาออกซะก่อน
สะดูดนุ่มหมู
ไอ้โซดก่อน
เขาไข่จากลูกนะเฮ้ย
น่ะเรือลูกหนึ่ง
อยากสดได้เดิน
ไข่อยู่เพื่อน
ใส่ลงเมื่อไรไข่
เอ๊ะนะ
กำลังมา
มากะเฮาพ่อหามาพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนำพี่น้อง
แก้วใหญ่กินหมดแล้วบ่จ๊ะ
มามาเอาถอยด้วยจ้ะ
บ่ได้มา
เอา
บ่อยาก
มามา
มามามา
มามาอาเตะเด้
บ่ได้มา
เอาจ้า
มามาพี่น้องมา
ขอดูไข่หน่อย
เจ๊คือบ่กินซะเจ๊
เดี๋ยวกินกับหลานไม่ถูก
ลงมือนี่มาทำไข่มา
เอาบ่วงมาอีก
เอาไข่เท่าเนาะสองคน
บ่วงไหม เอาไปบุ่งไหม
มาใส่สู มานำถูกไข่
บอกว่า
ว่า
นำถูกสหอย
อืมไม่ใช่เดียววะ
ดีหลบไปอย่าง
ไม่หนึ่ง
มาพี่น้องมา
หมอมันน้อยพวก
คือเบิดเลยแค่นี้ต้องสดกระกระดอกทางสุดสุด
กูเฮานะ
เติมสามเถื่อเลย
กินกว่าบานนี่บ่ท่านกินซ้ำ
เอาไปฝึกมา
ตอนนั้นอันนั้นขี้แข็งหนึ่งกับแม่ใหญ่
สิ้นกล้ามเลยสิ
จุ่มเอาเลยนะ
มันกล้ามเนาะ
กินหมูกินมันน่ะสิ้นดาดพี่น้องจุ่มเอาโลด
เดี๋ยวไล่นะหมอ
ยืนยืนอะไรมาดูส่งวิ่ง
อืม
กินอยู่อำเภอสิ่งจุ่ม
ฮะ คิดอยู่ว่าเนี่ย
หมออะไรชื่อเท่าไร กันคนละเศร้าบาทเศร้าบาทข้าวกินไปท่านไอ้เปล่า
สิจุ่มตะกี้เขาเจ้าหมอได้นั่นนี่บ่อยากเห็นสิจุ่มเนาะ
หมาอุ
หมออูเห็ดแซ่บเลย
แก้มคลองค่ะเด้ในสวรรค์เนาะ
หมออู้น่ะ
หมอมี
ในสวรรค์ก็มีแหละ
มีแหละแต่ผู้มัก
อืม
แต่มันสั่งจุ่มเขาก็ให้จุ่ม
ส่วนร้ายมันกินด่าพากันไปกินชินด่า
ยัง
น้ำครกเคยอีกแล้วไม่ใช่
ไม่ด้วยลง
อืมเขตมีผู้เพนี่
แล้วตั้งได้ละตัวใหญ่ยังว่า
สิเอาบ่
อยากอันห่างบ่ล่ะ
ห่านตัวนั้นก็จะปิดระบบบุ่ม
หืม
ห่านนั่นน่ะลูกแก้วมันเด้แคมคลองอ่ะ
ยัง
แซ่บได้นะหันนะ
แซ่บพี่น้องเที่ยงหยำ
จะเหม็นกูห่อนเด้เหมือนเมียมาห่อนตายแหละ
ยามมาตะแลนี่กะ
หลายคนพี่น้องเอ้ยกินแซ่บ
อยากห้อยแข้งเด้
มันสิเนี่ยหอยเข่ง
กินกับพันกับพุ่นได้แซ่บ
เฮ็ดปอก ตกน้ำจ้ะ
ห้อยแข้งไทยมันสิเป็นเนี้ย
ลวกนิดนึงมันก็อ้าแล้วแหละ
แต่แต่ห้อยแข้งเวียดน่ะทำไมมันยาก
ว่าจะเทลงน้ำหอด
แกงหยาบบ่
อืม
เอาขึ้นมาปอกเลย
ห้อยแข้งไทยน่ะจุ่มลงในเดียวเอาขึ้นมาปอก
เฮ้ยเอามาขางดูเฮ้ย
โลเท่าไหร่
ปอกเชย
สีหมูนะ
โลสองร้อยเศร้า
เอามาดู บอ
ซื้อมีดพันกระปุ่น
สิอันพี่คีบลงมาพี่
ไม่ไม่เรามันชุกเลย
ซีตัวไหน
คีบลงมาพี่ว้าค่ะ
อันนี้นะ
บอตัวนั้นไม่สวยนะตัวนั้นค้างไว้ลูก
ถั่วใส่
จุ่มเลือดเลยบ่แห้งฮะ
คีบลงมาพี่
จุ่มเลือดได้
แซ่บพี่น้อง กินหลายคนเห็นก็แซ่บอืม
ไข่เบิดเลย
มันเตะไม่โคลน
เอาเลย
หยุดก่อน
บ่เลยใครนะ
มันหน่อยไปเลยไปใส่วะวันกินสินได้นางมันสีนี่ท้องนะ
เอาไว้สุกด้วย
มันสิเป็นเหยื่อเสร็จมันสุกเลย
เอาให้สุก
โอ้เด็กหน่อยยังใส่มัน
ไผ่อ่อนวะโอ้ยบัดดีโดพันให้มันกินแปลกแล้วเสร็จมันไม่กินดีโดพันให้มันกิน
เออแม่น ว้าวเซฟโซนนะ
บ่อยากซุกบ่อยากขาดปานใด
ปัด
เอาสุกอยู่ดอกเสร็จหล่อนเปื่อยไป
จุ่ม
อืมตอนนี้อ๋อว้าวจันนะจ๊ะ
ทำใหญ่ตัวใหญ่แล้วแต่มันกินยากสวย
ยากเอาเผื่อมาตรงไว้จ้าไข่นี่
เนี่ยได้ยินนะเมีย
เอาบ่ให้ ตรง
ไปซื้อหากันบ่
มันใหญ่รถ
เอาเจ้าอารมณ์
เอาเมื่อลูกเอาลงไป
แฮะพี่น้อง
สุกแล้วบ่เนาะ
ว่าเจ้ามากคือ
อืมเอาลงไปเถอะเลย
โอ้ย ตอนอันนี้ยังอยู่ในนี่ตอนสิ
หมูละยัง อันยังนะเอาลงไปเฮิงเติบไปทุกอย่าง
คนมาทั้งหลุม
ก็อยู่ทางดุมแต่
มันนั่งมูดเบา
ไผ่มันบ่สัตว์คือตัวน่ะตัวน่ะเพราะว่าแล้วน่ะมันจังบกไวอือ
อ่าเป็นเตาเลย
อันนี้ไผ่หิน
จนใหม่ตะอิดเนาะ
เต้าบกเต้าบจุก
ปันนันตาจากขี้ขี้หมอ
ประหยัดมันแห้งโพด
มาทำขี้เรียกมาทำเนี่ยขี้
เออเอาพักมาลงด้วย ถั่วที่ร่อนพอ
โอ้
โอ้กระทุนมัมผู้เดียวอยู่พี่
มีอีหนึ่งกินมาเห็นบ่ส่งมันเห็ดเห็ดเค็มลาดอันลาดน้ำ
ขมั่มขมั่มอยู่ผู้เดียว
มันยำเสียงกุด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 ป้า
บ่ได้ลวกเลย
เอาไม้ใกล้อืมปากมันก็ดังล่ะ
เพราะ อีนางมัมอยู่ผู้เดียวอยู่พี่กระ
อืมเอาไม้ใกล้ไปแล้ว
ไม่เขาตีอยู่ข้อเสือคือ
ตุนตัวนี้
อืม
ฮะ
เจมองเลยเอาไม้ตีคอเสือ
หัวหน้า จูบมือจูบจูบ
เอามันปักเลอะเลอะ
กินเป็น กินเป็นแต่ไม้น้อยๆนะไม้ซ้ำ
อะไรน้ำมันบ่พูดตอนนี้น่ะ
ก้อยเขาบ่เห็นซ้ำ
ดูจูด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 
เห็นบ่อันหมูตัวเอาลงลวกยังแดงอยู่
เอาหน่อยลูกดูเอาไม่ถูกมากมาทำ
บอกว่าเอาถ่านมาใส่
เอาถ่านใส่ใส่ถ่านเอาบ่
เคลียร์เคลียร์
มันคือถ่าน
เอานี่เอา
ไม่ใส่มันควัน
เอาเลยเห็ดไทยเลยนั่งกินเครื่องเฮือนถูก
โอ้ยถ่านนะเดียพระบาทเต็มเตาทางตา
ได้ยินบอก
อ๋อพอละทำนี่ที่กินลายแท้บ่แมันยาก
ว่าใส่
อู้เป็นไง
ว่าเขาคันคนกินลายเขา
กูเคยเด็กนะอี
เฮ้ยตอน
มันแข่งได้
นี่กินอยู่เบดมือก็ได้มัน
ใหญ่เลยเฮ้ย ก็เลยเติมไปยังเฮ้ย
แล้วใช้อันอันน่ะออกผิดแล้วนะ
อะยัง
นี่แหละเอาบ่มักตอนใหญ่เหรอ
เอาไปกระชังเลยเอาไว้เลย
โหไม่โผดค่ะอันนั้นอันจะไปใส่ไหมนะ
แล้วเราสิกิน
คนถึงอะไร
อืม
อืมมันผลลวก
กินแล้วก็โค้น้ำอยู่นั่นนี่คือเขา
ดีแล้ว
มันสิแดกลงทำ
เห็ดนะ
งานคือเขาเนี่ย
อันนะ
ตอนมักใหญ่เขาเล่าใส่เล่าใส่
คือควร
เห็นบอกเขาซอยชิ้น
ใส่ไพ่ใส่ถ่านหน่อยเดียว
จุ่มน้ำห้อนแล้วมา
ใส่ถ่านไปเลยมาทำ
จุบแจ่วโลดกินโลด
พัน
ห่อนอยู่เว้ย
โอ้เริ่ม
เจ้าเราบ่เห็ดคือเขา
แต่ว่ากินเงาะไปย่ามมือแรงทรมานเหาะ
พัดลมเลยพัดลมมาอยู่วะ
ไปว่าเจ้าสิเอาไปไปนอนนะเอาไปโรเดอร์
อืม
ปล่อยหมูไปปะ
บ่ไปได้หอนเหาะเลยว่ะ
ไม่ใช่บักเอกคือบ่เห็นเอามากินน้ำ
นางนี้เคยไปนอน
มือได้ก็ได้ตบเสือเอาบังเย็นมากอด
อืม
บ่บ่ม
หึ
บักเอกไม่ใช่จะบ่เอามานำ
มันกินนมอยู่เฮือนบ่นะพ่อน่ะ
มาที่บริกินซะแล้วเนาะที่อย่างปั่นซะเลย
โอ้ยจะได้ได้สุกนะมัน
อืม
มาบ่ได้กินดอกแล้วได้ก็มาก็
พอดี นำกันอยู่แล้ว
จับโหหันโหนี่อยู่นั่นนี่แหละ
นี่ฮัมจะลวกมันสุกแล้วนี่
ลุกเลย
เอา
ตัวอีกแล้ว
ทานกันก็บ่ได้เยอะนาง
เสียงมันคือลายแฮะ
เออเริ่มพักแล้ว
มันมาเต้นขึ้นขึ้น
คำบางใหญ่พี่น้องหมู
โอ้ยตัวนี้ยังแดงด้วยใส่บวง
หมอนมันโผดผมว่า
อืม
เปื่อยในปากและลานในท้อง
ไปสิไหมหมอ
โอ้ยพักยังลายเด้อสู้ทางนี้เด้อ
ย่อขึ้นด้วย
เขาบอกกินผัก
ปัดโถ
ไม่ทราบ
ไป
เบิดหรือบ่เคยปลาหมึกนะ
บ๊ายบาย
มาเจ๊งเลย
ปลาหมึกทั้งเลยทั้งเรามีปลาหมึกทั้งนี้มีปลาหมึก
คือหอนแต่ว่า
เมื่อไรภาษี
เอาอีกหอกหนึ่ง
รีบให้แมวเลยแต่กระปุก
จะกินอะไรเหรอโอ้ยแซ่บ
อืมเหนื่อยนั่ง
เหลืออยู่โอ้ปวดเหนียว
พึ่งก้อนอย่าเพิ่งเอา ลงหน้าของเบิดเลย
พี่ใส่จะบอกหามันว่างกะ
เขาอยากพัดกระปุ่นเลย
เจ้ามันอยู่ในใจ
หันน่ะสิมันเป็นงูเห่ามันต่อตาเลย
คือปนินมา มาฉีดแล้วดอกวะแข็ง
ของอันซื้อซื้อมาบอกเอาออกปะไว้เนาะ
ทุกคนยังขับตู้เชยอยู่ตู้เย็น
เอาเลยขึ้นปิ้งหรืออยากลงจุ่มเดี๋ยวเนี่ยอืมแล้วแต่
เสียงกินหั่นนะ
เออมันกินน่ะกินไปแล้วแซ่บอีนะกูจนมันได้ไหลให้มันกุดกุดกุดอย่างปลาหมึกอะ
แต่คุณ
เด้
กลับกลับกลับ
วัตถุดิบมันเอามาน่ะก็ดิ่นดาวดาวปลาหมึกมันน่ะป๊อด
เอามาแต่ใส่
สุดท้ายขี่มาแต่กระซังเด้อ
จักน้ำมันแหละมันใส่คนต่างประเทศเบิ่งมันน่ะคือคนจีน
คือว่าสิปะปัวไปเอาปัวต่างประเทศเลย
อืม
จะได้กินอาหารสดบ่
มันจะได้ใส่เงินหลาย
ถอยนี่เสียถอยเรียกตี้ว่ะ
อืม
อืมร่องมาเว้ยห่วยส่วนลวดมาตัวนี้
นี่จะไป นี่ไปเตะไก่น้ำถอยคู่มือเด้อค่ะ
เด้มาบางแรงนะมันใหายจากเวกเขาเวทเวทเขาทางมันนี่
คอยหาเงินจำนี้ยังบ่กุ้มอยู่บ่ยังบ่พอกินอยู่บ่
อืมมันยังบ่พอกินยังบ่พอใส่
จะได้หอบสินมาเพราะ
พอได้ถึงแล้วเอา
ก็กิน
หอบชิดมาเขาบอก
บ่หมึกเฮาเฮ้ย
เอากินมาเพราะว่า
เอาเฮาตอนนี้
กระติกแล้วเนาะ
กูขิงยังเลย
กระติกก็ทอด
อืม
เฮ้เผาแต่หึงเลยกูพยายามยังบ่ได้
เออตัวบ่อยากเอาเลยบ่เอาน้ำบ่แซ่บฮะ
เพิ่นเขี่ยเอา
แค่นั้นลูกนุ่ย
หาหาอยู่บ่เด็กของกูนี่น่ะพริกอยู่แวบแวบนี่นี่
ตัวลายแบบคนนี้
ข้าวหนึ่งมาคีบเอาไปปรับ
อ่ะ
นี่นะ
วี
เออ
มันสิร้อนโอ้ย
ชาแนลบ่
ก็สิกินเบิดตัว
แทบจะลวกก็มีแต่เพิ่นได้กิน
เฮ้ยไอ้จองคือนั่นวะ
ขาไม่ใส่เลย ยังไง
มันม่อนเลย
เอาแล้วทำ
อืม
นี่จะมาเลยนะ
อ่าทากามา
มามามา
อาจารย์ครับดีอาจารย์ภูมินี่กินแทนลูกชายนี่ก็ได้แล้วเดี๋ยวมี
เออ ก็ได้ว่าอิ่มเลย
โอ้ครับ
ขอตอนนี้พี่น้อง
ขนาดดี
เท่ากินนะบ่
ผิดผิดเลยนะเขาหมอนะบักหำนี่
ก็อยู่กับคนที่จะขายงุ้มหัว
หมึกมาด้วยเฮ้ย
โอ้ย
จะเต้แห่บ่
เป็นหยังบ่
เป็นยังลูก
มาเฮ้ย
มือเขาเลย
เมื่อพุ่นมิตรหนังลิกิดินในพุทธอย่างไม่ใช่ไหม
ของโตเบิด
บักหำกับดินกองหินก็บ่อยากขึ้นเฮือนให้ว่าซั่น
แล้วน้ำท่านนี้คือหมกว่ะ
เอามาลูกมาจิบนะ
มันยัง
กินเลยอยากกินน้ำนะ
เอาไหม
น้ำเย็นน้ำไม่น้องกินเนี่ย
คือห่อนแท้
หล่อนให้ได้ยัง
ฮะ
เย็นน้ำไม่น้องกินเนี่ย
เดี๋ยวน้ำต้นหา
อะไร
เอามาสนามต้นสนามยินตัวหนึ่งเลย
มันที่จะกินน้ำ
เอาเลยกินน้ำโบขาดวะ
น้ำมันมีตาบกเลยครับ
เอามือลีนะคะ
มาพี่น้องมา
ซื้อน้ำสุกสะหอยบ่
อืม
น้ำสูบกับกันเราบริต้มเอาน้ำพื้เรา
เลยกันนะ
เออ
แซ่บไป
จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
สดกระแซบได้ค่ะวะ
ยังไงก็อย่าลืม
ปลาหมึกยังหยาบอยู่ด้วย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไป
น่ะเอาอีกเลยป้าหมึกเอามาแหวนี่ได้ติดโตดบ้าง
มันหยุดกิน
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำขอบคุณขอบคุณผู้เบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบ เอ้า
นั่นนี่
กราบสบายดีพี่น้องเอ้า
กับสวัสดีทุกท่าน
เอาอีบ่ซุมื้อนี้บ่
จบคลิปแล้ววิ
เอาอีกแล้วมันก็ต้องสิว่าออกมาเด้อเป็นคนตัวแหก
เลย
ต้อง